คอลลาเจนคืออะไรนะคะ คอลลาเจนมีประโยชน์ยังไงวันนี้เรามารู้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ตาหนูการจำนินค่ะ มาอยู่ในช่องของนะคะ สุขภาพตอบโจทย์ด้วยดีบูนและดีคอนแทคนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงเกี่ยวกับคอลลาเจนค่ะทุกคนค่ะ คอลลาเจนคืออะไรคะ บางคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะ หรือว่าบางคนเอ๊ะเออฉันกินคอลลาเจนหรือยังนะวันนี้นะคะ ก็จะมีคำถามอยู่ในหัวนะคะนะคะ วันนี้ตาจะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าคอลลาเจนคืออะไรนะคะคอลลาเจนคือโปรตีนที่ร่างกายมนุษย์ทุกคนสามารถที่จะสร้างขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะคะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ความยืดหยุ่นให้กับอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเรานะคะ เช่นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของกระดูกค่ะนะคะ เรื่องของกระดูกข้อกระดูกกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็หลอดเลือดรวมไปถึงผิวหนังด้วยค่ะนะคะ ร่างกายของคนเรานะคะ จะผลิตคอลลาเจนได้เยอะมากๆเลยก็คืออายุยังน้อยอยู่นะคะ ถ้าเกิดเราอายุมากขึ้นนะคะ คอลลาเจนของเราเนี่ยก็จะสร้างได้น้อยลงนั่นเองค่ะนะคะ มันจะสวนทางกันนะคะ ก็คือถ้าเกิดอายุเยอะแล้วนะคะ คอลลาเจนกับอิลาสตินของเรา มันก็จะลดถอยลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มันไม่ได้ไปพร้อมกับอายุนะคะ ทุกคน ฉะนั้นนะคะตัวคอลลาเจนเนี่ยจะไปอยู่ในเราสามารถที่จะหาทานคอลลาเจนในพวกอาหารก็ได้เช่นนะคะ ปลาทะเลค่ะนะคะ หรือว่าเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ พืชผักใบเขียวค่ะ แล้วก็เห็ดชนิดต่างๆนะคะ ถั่วหลากสีนะคะ เป็นต้นนะคะ หรือว่าผลไม้นะคะ สีแดงส้ม เอ็นหมู เอ็นวัว กระดูกอ่อนนะคะ หาทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบต่างๆ ตามท้องตลาดด้วยนะคะ อย่างเช่นน้ำผลไม้ที่ผสมคอลลาเจนนะคะ อาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มเป็นต้นนะคะ ทุกคน ประโยชน์ของคอลลาเจนหลักๆเลยก็จะมีสองประโยชน์หลักๆเลยนะคะทุกคน อันดับที่หนึ่งก็คือจะช่วยบำรุงข้อต่อนะคะ แล้วก็ลดภาวะข้อเข่าเสื่อมค่ะนะคะ อาการปวดจากเซลล์กระดูกอ่อนบริเวณที่ยื่นออกมาค่ะนะคะ ข้อสองค่ะนะคะ ก็คือช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะคะ เพราะผู้หญิงนะคะที่มีอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยคอลลาเจนนะคะก็จะผลิตน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ตาก็เลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนเปปไทด์ชนิดที่สองนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับกระดูกโดยตรงเลยนะคะ ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนอยู่ในตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือนี้ค่ะนะคะ ตัวดีบูนเองค่ะ หรือดีบูเน่นั่นเองนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตามานะคะ ตัวดีบูนหรือดีบูเน่นะคะ จะเป็นคอลลาเจนชนิดที่สองก็คือเป็นเปปไทด์ชนิดที่สองนะคะ ที่ช่วยเรื่องของเกี่ยวกับข้อ ต่อหรือว่ากระดูกโดยตรงเลยนะคะ ทุกคนขานะคะ แต่ละตัวมันช่วยเรื่องอะไรคะทุกคนขานะคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาทะเลนะคะ ทุกคนช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อนะคะเยื่อกระดูกนะคะ แล้วก็ยังมีสารเคลือบกระดูกด้วยนะคะ ทุกคนยังมีสารเคลือบกระดูกด้วยค่ะ บางคนจะมีอาการเสียวแปลบๆหรือว่านะคะมีเสียงดังบริเวณข้อเข่า เพราะว่าตรงบริเวณข้อเข่าของข้อเข่าของเรามวลกระดูกของเรามันหมดนะคะ มันไม่มีแล้ว ฉะนั้นตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่มันจะไปช่วยในเรื่องของเป็นตัวเคลือบกระดูกนั่นเองค่ะทำให้ เวลาเข่ามันชนกันจะไม่ได้เกิดอาการเจ็บหรือว่าเสียวนั่นเองนะคะ ตัวที่สองค่ะคือแคลเซียมค่ะนะคะคาร์บอเนตนะคะ ตัวแคลเซียมตัวนี้นะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการลดความลดความเสี่ยงของลดความเสี่ยงของการสูญเสียกระดูกแล้วก็มวลกระดูกนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะ ทุกคนอ่าตัวที่สามค่ะนะคะ กระดูกอ่อนจากปลาฉลามค่ะ กระดูกอ่อนจากปลาฉลามจะช่วยดูแลอาการปวดประสาทนะคะ ดูแลไขข้ออักเสบนะคะ แล้วก็ดูแลหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะทำให้ผิวพรรณดูเต่งตึงเปล่งปลั่งด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ บำรุงข้อบำรุงข้อต่อต่างๆด้วยนะคะ ตัวตัวต่อไปก็คือตัวเบต้าคูแคนจากยีสต์ค่ะนะมันก็คือจะช่วยลดปัญหาโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือหาสุขภาพคนที่สูงอายุนะคะ ที่ ห้า วิตามิน ดี สาม เนี่ยมันจะมีบทบาทในมันจะมีบทบาทในการช่วยการดูดซึมของแคลเซียมนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของดูแลกระดูกฟันกล้ามเนื้อนะคะ ให้และดูแลระบบภูมิคุ้มกันของให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ คือสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสค่ะ สารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสจะช่วยในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้กับไขข้อนั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะคือตัวที่เจ็ดค่ะกรดแอสคอร์บิกหรือวิตามินซีนั่นเองค่ะกรดแอสคอร์บิกหรือวิตามินซีของเรานั่นเองนะคะ ใครที่ขาดวิตามินซีนะคะจะมีอาการป่วยบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นโรคบ่อยๆนะคะ เช่นเอ่อเลือดออกในตามไรฟันนะคะ หรือว่าโลหิตจางนะคะ หรือว่าอ่อนเพลียนะคะ แผลจะหายช้านะคะ มีการปวดข้อปวดกระดูกนะคะโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ แล้วก็เส้นเลือดเปราะด้วยนะคะ แล้วแผลจะหายช้าด้วยนะคะ นี่ก็คือสารสกัดทั้งหมด เจ็ด ตัวของดีบูเน่หรือว่าดีบูนั่นเอง มี สอง ชนิดนะคะทุกคน ชนิดแรกก็คือชนิดผงค่ะ แต่เป็นสูตรเข้มข้นเหมาะสำหรับคนที่นะคะ มีอาการเป็นเยอะๆนะคะ หรือว่าจะเข้าห้องผ่าตัดอีกประมาณ สิบห้า วัน ยี่สิบ วันอย่างเงี้ยค่ะ ทานตัวนี้ไปนะคะ ผลปรากฏว่าไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ แล้วก็ทานต่อเนื่องด้วยเป็นแบบชนิดที่สอง ก็คือตัวชนิดแคปซูลนั่นเองค่ะ ชนิดแคปซูลนะคะ มี สามสิบ แคปซูลนะคะ ทานเพื่อที่จะฟื้นฟูต่อเนื่องแล้วก็บำรุงนั่นเองค่ะ ส่วนตัวแคปซูลตัวนี้นะคะ ก็คือคนที่ ไม่เป็นอะไรอยากจะอยากจะบำรุงกระดูกก็ได้เหมือนกัน ก็คือให้ทานก่อนนอน สอง แคปซูลนะคะ ตัวชนิดชนิดผงนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้น หนึ่งซองจะมี หนึ่ง กล่องจะมี ห้า ซองค่ะ หนึ่ง กล่องจะมี ห้า ซองนะคะ ทานได้ ห้า วันนะคะ ทานได้ ห้า วันนะคะ นี้ทานหลังอาหารเช้านะคะ ให้ชงดื่มกับน้ำปกติหรือว่าน้ำเย็นนะคะ ไม่แนะนำให้ชงกับน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าสารสกัดบางตัว จะใช้งานไม่ดีนะคะ หรือว่าสารสกัดบางตัวทำงานไม่ดีนั่นเองค่ะนะคะ คลิปหน้านะคะก็จะมามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อกระดูกนะคะ ก็แนะนำตัวดีบูเน่สนใจนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์ข้างล่างนะคะ ศูนย์หกสอง สี่หกสอง เก้าแปดเก้าสาม ค่ะ อีกครั้งนะคะ ศูนย์หกสอง สี่หกสอง เก้าแปดเก้าสาม นะคะรีบๆซื้อนะคะ เพราะว่าสินค้าอาจจะปรับราคานะคะนะคะ วันนี้ตาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา